เมื่อใจแลกใจ ใครๆ ก็ช่วยกันลุย คุยกันง่ายๆ แต่ได้ผลสำเร็จ ไม่มีแบ่งแยก ร่วมกันคิดช่วยกันทำ ทั้งเกษตรกร ชลประทาน และผู้นำในพื้นที่ จึงผ่านพ้นวิกฤตได้ทั้งแล้งและท่วม หลายภาพพิเศษเกิดขึ้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ สำนักงานชลประทานที่ 10 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เน้นทำงานบริหารจัดการน้ำควบคู่กับการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย
สวัสดีค่ะ เสียงที่ท่านได้ยินนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์ จากองค์การบริหารส่วนตำบล
ช่องทางธรรมดาแต่ได้ผลและใกล้ชิด ประชาสัมพันธ์แจ้งสถานการณ์น้ำผ่านเสียงตามสายแบบนี้ เจ้าหน้าที่ได้สื่อสารตรงกับเกษตรกรอย่างทั่วถึงด้วย
นะครับกรมชลประทานได้ปรับเปลี่ยนแนวทางการบริหารจัดการน้ำนะครับ การบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมเนี่ยก็จะเน้นโดยการให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมกันดำเนินการวางแผนการใช้น้ำให้อย่างทั่วถึงคนต้องร่วมกันดำเนินการครับ ความพึงพอใจนะครับก็คือทุกคนได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
หลักบริหารความพึงพอใจเป็นการนำหลักรัฐศาสตร์มาใช้ควบคู่กับหลักการชลประทานทำให้งานบริหารจัดการน้ำสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับประชาชน
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้เนี่ยเป็นโครงการที่ไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนเป็นของตัวเอง เราใช้น้ำจาก 4 เขื่อนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยาในการบริหารจัดการน้ำและเราเป็นพื้นที่ที่อยู่ปลายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอยู่บ่อยครั้ง การที่เราจะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้เนี่ยผมอาศัยการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วม ต้องใช้ความตั้งใจใส่ใจ แล้วก็จริงใจในการทำงาน การร่วมกันคิดร่วมกันทำเกิดเป็นกฎกติกาขึ้นมาในกลุ่มของเกษตรกร ผู้ใช้น้ำชลประทาน แล้วก็ชลประทาน ในการที่จะวางแผนการใช้ทรัพยากรน้ำเนี่ยร่วมกัน ให้สามารถที่จะส่งน้ำหรือว่าระบายน้ำเนี่ยให้ได้เหมาะสมแก่เวลา แล้วก็ทั่วถึงตลอดทั้งสายคลอง และเพียงพอสำหรับผู้ใช้น้ำทุกคนครับ
นอกจากนี้ยังเน้นความรวดเร็วโดยลงพื้นที่ทันทีที่รับทราบปัญหา พร้อมๆ กับผู้ได้รับความเดือดร้อน และผู้นำในพื้นที่
เราเจอปัญหามาตลอด คือชาวนาก็ชลประทานพูดกันไม่รู้เรื่อง จนมาเจอเอกชัยสำเนียงใหม่ เป็นสบมาแก้ไขเรื่องปัญหาน้ำน้อย ตั้งแต่พูดกันไม่รู้เรื่องเลย จนกระทั่งทุกวันนี้เราทำงานกันปกติถึง 90% แล้ว
ปีเพาะปลูก 2564 ถึง 2565 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ ส่งน้ำได้อย่างทั่วถึง และแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วม ให้กับพื้นที่เพาะปลูกในเขตชลประทานมากกว่า 200,000 ไร่ สร้างมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรมากถึง 1,200 ล้านบาทต่อปี ตัวเลขความพึงพอใจในการบริหารจัดการน้ำจึงเพิ่มขึ้นในทุกๆ ปีด้วย ทั้งหมดเป็นผลจากความตั้งใจในการทำหน้าที่และใจแลกใจของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้ กับเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทาน